สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel YouTube นะ แล้วก็ วันนี้มีลาวพัฒนาเนาะวันนี้ไม่ใช่วันพระรอบที่แล้วแอดลืมบอกว่าวันพระให้ติดเบิ้ล ก็เบิ้ลทั้งบนล่างเลยเนาะรอบที่แล้ว ก่อนไปดูลาวผลลาวพัฒนาเมื่อวานพุธเนาะ แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel YouTube ด้วยนะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดนะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363ด้วยนะ ฝากเข้าไปกดติดตาม แล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะ ว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์2ด้วยนะ ฝากเพจสำรองนะ ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้พี่มาก็รายงานกันบ่อยเหลือเกินเนาะ สำหรับ การวางเลขของแอดนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดู ลาวพัฒนา เมื่อวันพุธเนาะออก 92299 เห็นไหม เบิ้ลบนล่าง แอดก็ได้แค่รูด2 2 2ทำไมแอดถึงเขียน2ตัวรู้ไหมก็คือนั่นแหละ มันก็คือเบิ้ลนั่นแหละ ก็กันเหนียวไง ถ้ามันมาก็ได้ไง แล้วเมื่อวันพุธก็ลืมบอกว่ามันเป็นวันพระเนาะ มันก็เลยมาเบิ้ลซะเลยสองตัวเลยทั้งบนและล่างเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ลาวพัฒนาวันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่22เดือนธันวานะ ว่าแอดจะฟันเลขอะไรกันนะจ๊ะ มาดูกันนะวันนี้แอดจะฟันเลขอะไรเนาะวันนี้วันศุกร์เลขกำลังวัน6 3 7 2ตัว96แล้วก็เน้นวิ่งบน0 1 2นะ รอบที่แล้วแอดให้ฟัน7ลอง2นะมาแค่22เท่านั้นเนาะ วันนี้ก็ระวังเบิ้ล นะจ๊ะระวังเบิ้ลอีกรอบ เพราะสูตรแอดมาเบิ้ลเนาะ แล้วก็พี่น้อง ตัวเลขพี่น้องนะ วันนี้แอดฟัน7ลอง6อย่าลืมเอา76ไปวิ่งรูด19ประตูนะ76วิ่งรูด19ประตูบนล่างแล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะนะ เจาะ75 78 75 78 72 65 68 62มาดูตัวเน้นเนาะ เน้น70 60 3ตัว278 765 762มาดู4ตัว4ตัวนะ1 2 7 8 2 6 7 6อ่ะ เอาแค่นี้พอ4ตัว เดี๋ยวเยอะไป3ถ้า3คู่เอ้ย3ชุดเดี๋ยวมันจะเยอะไป ก็4ตัวแอดไม่ค่อยลงหรอก มีคนเรียกร้องก็เลยลงเนาะเพราะว่าจับยากไม่ค่อยจะมา3ตัวยังพอไหวเนาะ อ่ะมาดูนะได้ฟัน7รอง6อย่าลืมมา76ไปวิ่งรูด19ประตูเนาะ จ่อ75 78 72 65 68 62แล้วก็เน้น70 60นะ3ตัว278 765 762แล้วก็4ตัว1278 2676นะ6ระวังกลับหัวเป็น9กันนะ โอเคนะจ๊ะ วันนี้วันศุกร์เลขกำลังวัน6 3 7 2ตัว96แล้วก็เน้นวิ่งบน012นะ วันนี้แอดได้ฟัน7รอง6กันนะจ๊ะก็ ก่อนไปแอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel YouTube ด้วยนะฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็ เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363เนาะกับแอดฝนรวยทรัพย์2นะฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะฝากเพจ Facebook กันด้วยนะไปเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดด้วยนะ ก็ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้มีแค่หน่อยนะ ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า